ทำเหรอ
ก็ที่เปลี่ยนพอลงเครื่องใหม่เขาเปลี่ยนเกียร์อะไรอะค่ะ
เหรอ
แต่
ขอลงเครื่องใหม่แล้วเหรอ
ลงแล้วค่ะ
แสดงว่ารถมันก็หลายปีแล้วนะเดี๋ยวลุงขอถ่ายตรงหน้าปัดหน่อยนะ
เดี๋ยวให้ดู
โอ้โหเฮ้ย ไอ้คันเร่งกับเบรกของหนูมันอยู่ห่างกันไอ้คันที่ลุงไปซื้อนะมันอยู่ใกล้ๆกันโอ้พวงมาลัยคนละแบบเว้ย ไอ้พว
ก็มันลงเครื่องใหม่
ไอ้พวงมาลัยนี่เดิมใช่ไหม
ไม่เดิมนะ
ไม่เดิมทำไมมีป้ายโอเปิลด้วย
อ๋อเขาซื้อ
โอ้โห รถหนูประโยชน์ใช้สอยเยอะมากเลย เกียร์ก็คนละอย่างว่ะ
ขายอันนี้ลงเครื่องแล้วอะค่ะ
เฮ้ยเขาขาย60,000น่าซื้อไหม โอ้ยแต่เครื่
65,000ก็น่าซื้อนะแต่ว่าเราต้องมาทำ
อง ทำอะไรอ่ะ
ดูเครื่องอันนี้คือลงเครื่องใหม่แล้วมันเป็นเครื่อง
ก็
Vios แต่หนูไม่รู้ว่ารายละเอียดของเครื่องแต่รถหนูสีฟ้าหนูก็เอาไปลงแล้ว
คันนี้ไปยืมรถพ่อมาเหรอ
คือรถหนูเอาไปลงเครื่องหนูก็เลยเอาคันนี้มาใช้
อ๋อหมายความว่าหนูซื้อมาต้องเอาไปลงเครื่องเหรอ
คือถ้าไม่ลงเครื่องเงี้ยมัน เครื่องเก่ามันก็ กินน้ำมัน
แต่เขาติดแก๊สแล้ว
อ่าฮะถ้าติดแก๊สก็ไม่มีปัญหาแต่เดี๋ยวนี้น้ำมันมันก็ราคาถูก หนูขับมาจากกรุงเทพวันนั้นหนูเติมมา500แล้วมันก็มีน้ำมันเหลืออยู่ในถังก็ยังโอเค
เดี๋ยวนี้ หมายความว่า
ปกติแล้วถ้าเป็นคันเก่าอ่ะต้องน้ำมันต้องอาทิตย์ละ500-600แต่อันเนี้ย300อยู่เป็นอาทิตย์ถ้าไม่ได้เป็น
มา ของหนูสีฟ้าหนูใช้มากี่ปีแล้ว
สีฟ้าก็ประมาณ3-4 ปีที่ซื้อมา
หนูก็ใช้อยู่3-4 ปีเลยดิ
ค่ะแล้วพอดีเครื่องมันไม่ดีหนูก็เลยเอาไปลงใหม่
อ๋อเหรอ
ค่ะเครื่องมันเก่า
เฮ้ยงั้นถ้าลุงซื้อมาลุงก็ต้องไปลงเครื่องสิ
ต้องดูว่าเครื่องมันยังโอเคไหมประหยัดน้ำมันไหม
เครื่องนี่เท่าไหร่เนี่ย20,000เหรอ
เครื่องที่เอาไปลงก็ประมาณ3-4 หมื่นได้นะ
โอ้โห
เป็นเครื่อง Vios
เนี่ยนะ
ค่ะ
อาจารย์หนูแกใช้เครื่องเดิมนะที่อยู่ฮอนด้าแกให้ลูกแกไป ลูกชายแกไปขับอยู่ที่บ้านโป่ง
แต่หนูชอบตรงที่เวลามันไปจอดที่ไหนมันไม่ต้องไปนี่ใคร
ทำไมอ่ะ มันดิ
มันเล็ก
อ๋อ
อืม
เออแล้วไอ้ตรงแถบตรงดำๆตรงหลังคามันใช้ทำยังไงอะหนู
ก็
มันมีลูกศร เข็นไปข้างหลังลุงเข็นไปมันก็มันไม่เห็นทำไงได้เลยอะ
ไม่แน่ใจอะค่ะ
เขามีไว้ทำไมอะ
ไม่ใช่
เขามีลูกศรเข็นไปแล้วสองอ่ะ
ไว้เฉย
เขามีไว้สวยๆ
ๆค่ะ
เฮ้ยมันต้องใช้งานลุงว่า มันต้องอะไรสักอย่างอะแต่เราไม่รู้
ใช่
เดี๋ยวไปดูในอากูก็ได้
ค่ะ
ไปถาม Google ก็ได้
ค่ะ
โอ้ย เป็นอะไรนะซื้อรถทีเดียว3 คันยี่ห้อเดียวกันทั้งบ้าน
ที่บ้านมันส่วนมากเขาจะมี เขาเล่นรถยุโรป
เออ
ก็เลย เราก็เลยเอาใส่พลอยเขา
อ๋อ
เอาไว้รับส่งลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเดินทางไกลเราก็ใช้รถของแฟนแต่ว่าถ้าอยู่ภายในอำเภอใช้คันเนี้ยค่ะ
อืม มันกระทัดรัดดีนะ
ค่ะอัธรดี
ลงมันเหนื่อยตอนไหนรู้ไหมตอนต้องเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่รู้ว่า
อ่า
เครื่องเดิมมันกินน้ำมันเหรอ
ก็กินนะคะยอมรับว่ากินน้ำมันเพราะว่าเครื่องเก่าหนูใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง500-600เนี่ย
อ๋อหนูใช้เครื่องเดิม
ค่ะ
หนูใช้เครื่องเดิมอยู่หลายปีเหมือนกันเลยนานเหมือนกันเลย
ก็หลายปีค่ะ
อ๋อครับครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวหนูทำงานสาย
ใครบอกเอาว่าหนูใช้อยู่
อาจารย์หนูไงที่ทำงานอยู่ฮอนด้าเขาก็มีไง
อ๋อ
อาจารย์หนูคนที่เขาเป็นคนไปทำเกี่ยวกับทะเบียนรถของบริษัทชาญธุรกิจอ่ะ
อ๋อค่ะ
พอดีลุงโฆษณาให้ไอ้บริษัทชาญธุรกิจที่เสี่ยหมีอ่ะตอนนี้แม่เขาเสียอยู่ที่เออ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูรู้ไหมแม่เขาเสียเออ
ทราบค่ะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้อำเภอเป็นเจ้าภาพ
อ๋อครับครับ ขอบใจมากนะหนูเดี๋ยวลุงฝาก
ค่ะ
เออลุงฝาก รถโอเปิลคอซ่า เดี๋ยวเราไปดู ในของเรานะครับว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายครับขอบคุณมากครับ ที่นี่สถานีตำรวจ สถานีตำรวจจริงๆด้วย อันนี้ตำรวจปรานบุรีที่ว่าการอำเภอปรานบุรี